อุ๋งอิ๋งทำยังไงเมื่อเจอดราม่า เป็นที่โด่งดังมากสำหรับหมอลำน้องใหม่เสียงใสอย่าง น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือน้องอุ๋งอิ๋ง รัตนาพรอุทุม สาวน้อยมากความสามารถที่มาพร้อมกับพรสวรรค์ในการร้องเพลง และน้องอุ๋งอิ๋งยังทำวงการหมอลำและคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้กลับมาเป็นที่นิยมอีกครั้งค่ะ ภายในเวลาเพียงสองเดือน หลังจากที่หัวหน้าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างคุณโจยมนินทร์หรือบอสโจของเรา รับน้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาอยู่ในคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง ให้โอกาสได้เป็นนางเอกหมอลำ ซึ่งน้องอุ๋งอิ๋งก็ทำมันได้ดีเกินคาดเลยค่ะ ล่าสุดน้องอุ๋งอิ๋งเพิ่งได้ปล่อยเพลงออกมาอย่างเพลงหอบฝันมาหลังฮ้าน เป็นบทเพลงที่ถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตของน้องอุ๋งอิ๋งอย่างซึ้งกินใจ ซึ่งเพลงนี้เมื่อถูกปล่อยลง YouTube ไปแล้ว ก็สามารถเรียกยอดวิวได้ถึง สิบ ล้าน คนแห่คอมเมนต์ชื่นชมกันสนั่นค่ะ แต่ก็มีกระแสดราม่าบ้างนะคะ ตั้งแต่น้องเข้าวงมา มีคนแห่คอมเมนต์ทั้งเชิงบวกและเชิงลบ และเชิงการแนะนำค่ะ ซึ่งน้องอุ๋งอิ๋งก็ขอขอบพระคุณและยอมรับคำติชมทุกคำติชมค่ะ และน้องอุ๋งอิ๋งบอกว่าน้องจะนำคำติชมทุกคำมาพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น ให้เก่งขึ้น จุดไหนที่บกพร่อง น้องอุ๋งอิ๋งก็จะพยายามแก้ไขนะคะ แรกๆที่โดนคอมเมนต์หรือดราม่าในเชิงลบ น้องก็อาจจะมีท้อบ้าง ร้องไห้บ้าง แต่น้องก็ใจสู้มากๆค่ะ นำคำพูดเหล่านั้นมาเป็นแรงผลักดันในการสู้ต่อ จนทำให้น้องมีวันนี้ได้ โดยมีบอสโจและพ่อแม่รวมทั้งแฟนเพลงของน้องนะคะ คอยให้กำลังใจมาตลอด ต้องขอขอบคุณแทนน้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะคะ ที่พ่อพ่อแม่แม่แฟนคลับ คอยเป็นกำลังใจ คอยให้กำลังใจ รักและเอ็นดูน้องนะคะ เชื่อว่าน้องอุ๋งอิ๋งจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังเลยค่ะ และถ้าพูดถึงความสามารถของน้องนะคะ ก็ถือว่าไม่ธรรมดาทีเดียวค่ะ เพราะว่าภายในระยะเวลาอันสั้น น้องอุ๋งอิ๋งก็สามารถสร้างรายได้อย่างถล่มทลาย ได้พวงมาลัยมาเป็นแสนเลยนะคะ สร้างรายได้ให้กับครอบครัว และวงคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้มากมายเลยค่ะ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคนนี้สามารถทำตามคำสัญญาที่ให้ไว้กับพ่อพ่อแม่แม่ได้จริงๆนะคะ ว่าจะพาวงไปให้ถึงจุดสูงสุด วันนี้น้องทำได้แล้วค่ะ เผลอๆนะคะ น้องอาจจะทำให้วงดังถึงระดับโลกก็ได้นะคะทุกคน ฝากทุกคนเอ็นดูน้องอุ๋งอิ๋งคนนี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์ให้กำลังใจแอดด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ